วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับครูเป้ เรียนแบบธรรมดาก็คงจะไม่เท่ ครูเป้จะสอนแม่กอกาแบบเก๋ๆว่านักเรียนอย่าเกเรตั้งใจฟังครู คำไม่มีตัวสะกดเขาเรียกแม่กอกา ตาดูปูนาให้หนูดีดูอีกา มีพยัญชนะที่วางอยู่ข้างหน้าแล้วไอ้สิ่งที่ตามมาก็คือสระนั่นไง จงดูให้ดีอย่าสับสนงัวเงีย ทั้งผัวทั้งเมียสระอัวสระเอีย ไม่ใช่ตัวสะกดเกเกยนะเนี่ย ทั้งอัวทั้งเอียเขาอยู่ในแม่กอกา กอกากอกาให้แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาให้สี่ห้าใบ อีแม่กาก็เข้ามาไล่ อีแม่ไก่ก็ไล่ตีกา หมาตัวใหญ่เข้ามาไล่เห่า หมูในเล้าก็แลดูหมา ครูเคยสอนให้ท่องจำในตำรา มันคือแม่กอกาท่องจำให้ขึ้นใจ